สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เมื่อนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นยันม่าร์ วาย เอ็ม สาม ห้า เจ็ด เอ อีกแล้วพี่น้องครับผม อ่าท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเนเด้อครับพี่น้อง วาย เอ็ม สาม ห้า เจ็ด เอ คันนี้จดทะเบียนปลาย ปี หกสี่ นะครับ จดทะเบียน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับบ่แม่นคัน เมื่อวานนะครับ คนละคันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แต่กับปีเดียวกัน ปี หกสี่ ครับราคาก็คือเก่าเบาๆนะครับ คันนี้อยู่ สามหนึ่งเก้า ใบเทานะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่น้อง ส่งฟรีพันกิโลคือเก่า นะครับผม คันนี้ก็สิแพงกว่าเมื่อวานเนี่ยจักน้อยหมื่นหนึ่งครับ เพราะว่าคันนี้ใส่ยางหลังใหม่นะครับพี่น้อง ยางหลังใหม่เลยนะครับยางหน้านี่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะครับผม ยางหน้านี่ก็งามอยู่ครับตัวรถกับสีสันเดิมๆนะครับ หลังคานี้เปลี่ยนใหม่นะครับผม ตะแกรงส่วนนี้เนี่ยผมสั่งศูนย์อยู่ด้วยครับ เดี๋ยว ได้ของมาเดี๋ยวผมมาใส่ไว้ใส่ให้คือเก่า นะครับผมพอดีถอด ออกไปใส่ขั้นที่ จะส่ง นะครับผมขั้นที่จะส่ง ครับก็เลย เป็นโบโบอยู่ ครับแต่สั่งศูนย์มาแล้วนะครับพี่น้อง เครื่องเกียร์ดีคือเก่านะครับพี่น้อง รถกับสไตล์ซื้อก็เป็นรถไฮคือเก่าครับพี่น้อง ช่วงล่างก็แห้งๆครับบ่ผุบ่เป็นสนิม ปากใบมีด <coughs> โอ้ยโทษหลายๆครับพี่น้อง เพิ่งเศร้าไข่ไหม ครับข้านกันแน่นๆนะครับพี่น้อง เบาะนี่หุ้มให้ไหมนะครับ ข้างหลังใหม่เลย ชุดท้ายก็สะอาดสะอ้านนะครับพี่น้อง ก็งามนะครับถือว่างามอยู่ราคากับบ่แรง ปีกับใหม่ๆครับพี่น้องผานหลังนี่เป็นผาน ใบยี่สิบสี่ ผานห้านะครับพี่น้องผานห้าของยันหมาเองนั่นแหละครับพี่น้อง ใบคัดถ่ายกะยังใส่ได้อีกโดนเติบอยู่ดอกครับพี่น้อง ส่วนใบผานกะงามชูใบอยู่ แต่ว่าบ่มีเสียมเด้อพี่น้องเสียมที่ว่าใส่สำหรับเซาะดินนะครับเพิ่นถอดออกนะครับผม ถอดออก แล้วบ่ฮู้ว่าเอาไปไว้ไสนะครับพี่น้องแต่ว่าก็มีร่องรอยการใส่คลาด ใส่คลาด ครับ คือสิบ่ใส่โรตารี่นะนะครับเวลา ไถกับไถขาดไปนำเลยนะครับ งามๆคันนี้เครื่องเกียร์แจ๋วคือเก่านะครับผม แต่ว่าชั่วโมงก็สิคันนี้มาอยู่ สี่พันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงมายังได้ก็ขายยังสั่นครับพี่น้อง ชั่วโมงหน่อยชั่วโมงหลาย ปะปนกันไป นะครับพี่น้อง สี่พันหนึ่งร้อย ครับแต่ว่าเครื่องเกียร์กับแจ๋ว เครื่องสตาร์ทชึ่งเดียว นะครับหางหลัง หางหลังขึ้นเร็วลงเร็วปกตินะครับพี่น้อง <coughs> ไป พี ที โอ รอบเร็วรอบสามหมุนปกติครับพี่น้อง นี่คือหยุด รอบช้า อืมรอบเร็ว อืมโอเคใช้งานได้ปกติครับ การไม่มีแน่น <coughs> ขึ้นเร็วลงเร็วปกตินะครับด้านหน้า รุ่นนี้ก็เปิดฝากระโปรงได้ค่อนข้างจะสูงเลยครับพี่น้อง น้ำบ่ดันนะครับ น้ำดันก็จะเป็นฟองอากาศพุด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 ขึ้นนะครับ <coughs> เปิดตรงนี้นี่บ่ได้เลยพี่น้องกระชอแห้งนะครับผม กระชอแห้งแต่ว่าเครื่องก็รับประกันว่าเครื่องน้ำบ่ดันบ่ไอนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งหม่องนี้เอา บ่มีไอนะครับพี่น้อง ถ้าไอมันก็จะเป็นหมอกขาวๆ ขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องนี่ก็งามๆนะครับหัวฉีดเดิม โอ้ยปั๊มเดิมหัวฉีดเดิมปั๊มน้ำเดิม ส่วนเครื่องกับฝาสูบเดิมถือว่าโอเคครับเครื่องกับเครื่องเดิมๆดี ครับ รุ่นนี้นี่ก็ฝากระโปรงนี่เปิดสูง สูงคักครับจะง่ายต่อการเขาเบิงเขาเซอร์วิส ตัวเครื่องครับบ่เกะกะดี ครับลูกปืนล้อหน้า แน่นนะครับ ลูกหมากแน่นครับพี่น้อง ปืนหลอดหนา แน่นนะครับ ลูกหมากแน่นครับ โฟวิวได้ สองหลอดนี่ครบกันปกตินะครับพี่น้อง พื้นฐานเวลาเช็คโฟวิว ครับสองล้อนี้ต้องครบกัน น็อตตัวตั้งก็เหลือยังอีกตั้งได้อีกดนอยู่หรอกครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับ ความร้อนนี่ก็ปกตินะครับพี่น้อง ความร้อนปกติครับ อ่ะ ร้อนๆหน้าหลังก็ยังขึ้นปกติอยู่นะครับ แต่ติดนะครับ ไฟไฟรีติดครับ ไฟหน้าติดนะครับ อ่ะไฟติดนะครับผม ไฟเบรก ไฟเบรกติดนะครับ โอ้ เครื่องนี่ ห้าสิบเจ็ดแรงเนาะครับ สามพัน กว่าซีซี สิบหกวาล์วก็ค่อนข้างจะแห้งเราบวกกับผานหา <coughs> ผานหานี่เป็นผานที่ ไถเข้าดีอยู่แล้ว จนได้โยไว้พุ่นละพี่น้อง เวลาดันดินกับดันดินเกียร์ หนึ่ง หนึ่งห้า นี่สบายเลยหนึ่งห้าสองห้านี่ไปได้สบายนะครับ อ่าถ้าเป็นหาหนึ่งกะ ถ้าเป็น วาย เอ็ม สามห้าหนึ่งถ้าดันสองห้าก็สิอื่นแน่จังหน่อยเพราะว่าเครื่องหน่อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือดันสองห้าสบายเลย ดันสองสองแหละพี่น้อง ฝากไว้น้ำแน่นะครับผม ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ปีปลายปี หกสี่ นะครับผม ราคาอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สินค้าขายเป็นเงินสดนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่กะ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ราคานี้ส่งฟรีพันกิโล ฝากไว้น้ำแน่ครับอ่ะประมาณนี้ นะครับ อากาศอยู่นี่กับเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวกับดูแลสุขภาพน้ำเด้อพี่น้องเด้อเหมือนฝนจะตกกับปานนั้นครับ เดี๋ยวสิเป็นไข้เป็นหนาวไปอ่ะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือ จากใจพีซีแท็กเตอร์ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ